สวัสดีครับก็คลิปนี้ก็จะมาคุย pattern ต่อนะครับผมเรื่อง Saucer pattern นะครับผมหรือว่า Cup pattern หรือถ้วยนะครับผมทีนี้ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่เคยดู Basic นะครับผม Basic Series ของผมเนี่ยผมก็แนะนำให้กลับไปดู Basic Series ทั้ง 5 ตอนก่อนนะครับผมเพราะว่าผมจะใช้ความรู้ Basic ทั้ง 5 ตอนนี้ครับผมมาอธิบาย pattern ที่เกิดขึ้นนะครับผมเพราะจริงๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเรามาเรียน pattern อย่างเช่น Head and Shoulder หรือ Saucer เนี่ยแล้วเราใช้ความจำเนี่ยผมว่าจะทำให้เรา มันผมว่าความเข้าใจน่าจะดีกว่านะครับผมดีกว่าความจำเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะให้กลับไปดูนะครับผมอ่ะทีนี้คลิปนี้ก็จะมาคุยเรื่อง pattern Saucer นะครับผม Saucer pattern เนาะ หรือ pattern ถ้วย ทีนี้ก็คือผมก็เคยถามเข้าไปในกลุ่มนะครับว่า pattern ไหนเนี่ย ที่ กลับตัวได้เยอะที่สุดนะครับผม ก็คือหลายๆคนก็โหวตเนาะก็มีทั้ง Head and Shoulder แล้วก็ Saucer นะครับผมทีนี้เราก็มาลองมาฟังคำอธิบายกันนะครับว่าอันไหน กลับตัวได้เยอะที่สุดนะครับผมอ่ะ ก็ Saucer ก็ง่ายๆครับเป็นถ้วยอะครับผมถ้วยเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็คือเป็นการกลับตัวที่แบบเนี่ยลักษณะโค้งอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยเรียกว่าเป็นถ้วยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีหัวถ้วยบ้างบางครั้งก็อาจจะไม่มีนะครับผมแล้วแต่กรณีนะครับผม ก็แล้วแต่ดูกันไปนะครับผมทีนี้เวลาที่เราจะเข้าเทรดนะครับ Saucer คือ เวลาที่เข้าเทรดนะครับ ก็จะนี่เป็นรูปนี้เลย โอเค เวลาที่เข้าเทรดนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือใช้ความรู้ basic ในคลิปแรกเลยครับในการเข้าเทรด ถ้าเป็น Saucer นะครับผมจริงๆจริงๆไม่จำเป็นต้อง pattern ไหนครับใช้ความรู้ basic คลิปแรกเลยครับ ในการเทรดเนี่ยคือจะได้เข้าได้ทุก pattern เลยครับผมนะมันเป็นจุดที่การันตีแล้วก็ชัวร์ว่ามันจะกลับตัวได้จริงๆนะครับผมอย่าง Saucer เนี้ยจะเห็นไหมว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเข้าจุดไหนถ้าเกิดเราไปจำมาหรือไปเรียนมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่า จะเข้าจุดไหน ดังนั้นเนี่ยก็เลยอยากจะให้กลับไปดูคลิปแรก <laughs> ย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผม ทีนี้ วิธีการเข้าเทรดเนี่ยก็ง่ายๆเลยอันนี้ก็คือจะเป็นเทรนขาลงมาถูกไหมครับ เนี่ยสมมติว่ากราฟเนี่ยมันเป็น เราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราไม่รู้เลยเนี่ยเรามองเห็นว่าเป็นเทรนลงมาดีเนี่ย เสร็จปุ๊บเนี่ย เกิดวันดีคืนดีเนี่ย มันมีการโอ้ sell ก็ไม่ลงสักที sell ก็ไม่ลงสักที บางครั้งเนี่ยมันอาจจะมีการกลับตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยมัน pattern saucer เนี่ยจะเป็น pattern ที่แบบ มันอั้นนะครับผมมันอั้นเนาะอ่ะทีนี้ดูการเข้าเทรดก่อนนะครับผม อ่ะ จะเห็นได้ว่าอันนี้คือเป็นเทรนลงมาถูกไหมครับ การที่เราจะเข้าออเดอร์ ก็คือจะเก็บออเดอร์ในฝั่ง buy นะครับผม จะเก็บได้ก็ต่อเมื่อเราก็หา correction ที่ลึกที่สุดนะครับ ในฝั่งขา buy ตรงนี้ก็ในฝั่งขา sell ก่อน correction ที่ลึกที่สุดก็คือตรงนี้เห็นไหมครับนี่จุดตรงนี้นะจากตรงนี้ ไปถึงตรงนี้โอเคไหมครับ นะใครยังหาไม่เป็นก็เดี๋ยวไปดูคลิปแรกเลยนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่าโอ้มันเห็นจุดกลับตัวขึ้นมาอย่างนี้เปี้ยงขึ้นมาอย่างนี้เราก็มาดูดิว่ามันเป็น 1.5 เท่าของ correction ไหมโอ้นี่ไง มุมมองขา sell อุ้ยโทษทีครับ ตายแล้ว จะเห็นว่า มุมมองขา sell อะครับ มุมมองขา sell ตรงเนี้ยผู้เล่นตรงฝั่ง sell ตรงเนี้ยที่ฉันเคยถือออเดอร์ตรงนี้มาแล้วเจอ ดอดาวมาเท่านี้เนี่ย correction ฉันทนได้เท่านี้เนี่ยอันนี้กลายเป็นว่าเจอเป็น2เท่าขึ้นมาเนี่ย ผู้เล่นฝั่ง sell นี่คือเริ่มคิดแล้วนะครับเริ่มร้อนร้อนหนาวหนาวเนาะอย่างแม้กระทั่งตรงนี้เห็นปะ ก็ยังทนได้นะครับผมยังทนได้เห็นไหมมันยังเท่าเดิมแต่พอมันเจอ2เท่าแล้วเนี่ย เขาก็เลยคิดว่าโห ฉันจะ sell ดีไหมฉันจะถือต่อดีไหมเพราะฉะนั้นมุมมองฝั่งขา sell เนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนไป การเข้าออเดอร์ก็คือพูดง่ายๆก็คือเนี่ยครับรอตีเส้นรอเนาะ รอมันเบรกหัวนี้ก็เข้าเนี่ยครับ เนี่ย เห็นไหมครับเบรกหัวเนี่ยแล้วก็ค่อยเข้า มันเข้าไป โอเคไหมครับ งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเป็นจังหวะ saucer เนี่ยคือต้องใช้ความรู้ของ basic หนึ่งเลยนะครับในการเข้า เพราะฉะนั้นเราจะได้ออเดอร์ที่มั่นใจและดีเพราะว่าการที่เราจะไปแบบ โหไปเก็บของข้างบนข้างล่างข้างบนข้างล่างนี่คือแบบ cut loss กันไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าการที่เราเทรดแล้วมันอยู่ใน saucer ครับมันทำให้คนหัวร้อน โอ้ซื้อก็ขาดทุนขายก็ขาดทุนซื้อก็ขาดทุนขายก็ขาดทุนนะครับผม ทีเนี้ยแต่พอมันระเบิดหัวขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเหมือนแบบมันอัดอั้นนะครับพอมันอัดอั้นแล้วเนี่ยฉะนั้นเนี่ยมุมมองเนี้ยมันเปลี่ยนไปแล้วอะครับพอมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยคนพอมันระเบิดเนี่ยคนมันก็จะไล่ซื้อไปเลยอะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่า pattern Saucer เนี่ย จะเป็น pattern ที่กลับตัวได้ไกลที่สุด pattern ที่กลับตัวได้ไกลที่สุดก็ง่ายๆอะครับมันคนมันอั้นอะ <laughs> เหมือนตอนนี้ครับจากช่วงที่ผ่านมาที่เราโดนกักตัวโควิดนะครับคนก็แบบมันออกไปกินอาหารมันพอเขาเริ่มเปิดเมืองปุ๊บก็แห่กันออกไปครับเหมือนอัดอั้นนะครับผม จะสังเกตได้ว่า ถ้าเป็นคนที่เทพๆครับหรือจะเป็นพวกที่เป็นกองทุนเนี่ยเขาจะเก็บออเดอร์ข้างล่างนี้ นะครับกองที่1อ่ะเขาอาจจะเก็บข้างล่างนี้ กองที่2ก็คือเก็บข้างล่างนี้กองที่3เก็บข้างล่างนี้จะเห็นได้ว่าผู้ เล่นเนี่ยที่อยู่ใน saucer เนี่ยจะค่อนข้างเยอะมากเลยครับเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะหวังทำกำไรที่แบบ ก็เรียกได้ว่าให้เต็มน้ำเต็มเนื้อครับผมต่างกับ pattern Head and Shoulder ครับ Head and Shoulder จะเห็นได้ว่าผู้ เทรดหรือผู้เล่นเนี่ยมีแค่ตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมครับ มีแค่2แก๊งเท่านี้เองนั้นเนี่ยก็จะคือคาดหวังการ take profit แค่ ตรงนี้ ก็คือ1เท่า แต่ถ้าเป็น Saucer เนี่ยครับเห็นไหมครับ จะพบว่ามันอัดอั้นนะครับ ถือออเดอร์เนี่ยได้ยาวๆเลยเผลอๆเนี่ยชนะแนวรับแนวต้านเห็นไหมครับ ชนะแนวต้านไปอีก การทีนี้เราจะดูว่ารู้ได้ไงว่าเราจะวัด ระยะ take profit ได้ไง ก็จะเอาง่ายๆแหละครับ ระยะย่อสุดท้ายอะครับ ระยะย่อสุดท้ายก็คือตรงเนี้ย ผมเรียกว่ามันเป็นหูถ้วยอะครับ ให้ระยะย่อสุดท้ายตรงเนี้ย ผมจะวัดจากตูดข้างล่างของถ้วยตรงนี้ขึ้นมานะครับ นี่วัดตูดข้างล่างตรงนี้ขึ้นมาครับ และระยะ take profit ก็คือไปอีกเท่าหนึ่ง จะเห็นได้ว่าระยะจะค่อนข้างไกลนะครับ เผลอๆนี่ได้อีก2เท่านะครับ แต่ผมให้เท่าหนึ่งเนาะสมองคนเป็น linear ก็เท่าหนึ่งถ้า2เท่าก็คืออาจจะเบิ้ลหลายๆออเดอร์แล้วก็ take profit พอมันถึงชนแนวต้านก็คือ take profit บางออเดอร์แล้วก็ถือบางออเดอร์ขึ้นไปนะครับผมโอเค มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่เพิ่งเกิดเมื่อสัก 3-4 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ EU ตรงนี้ อันนี้ก็เป็น pattern saucer เหมือนกันนะครับ วิธีเข้าง่ายๆเหมือนเดิมครับ จริงๆแล้วอ่ะ คือผมอาจจะไม่ค่อยนิยมให้จำอะครับ จะพบว่าจริงๆแล้ว เราเทรด saucer ได้โดยที่เราไม่รู้ต้องรู้จัก saucer เลยอะครับ เทรดได้ไงก็คืออย่างแรกก็คือเหมือนคลิปแรกเลยครับ เนี่ยครับ correction ที่ลึกที่สุดในเทรนขาลงตรงนี้เนาะสมมติถ้าเกิดเราจะเทรดในกรอบตรงนี้ เราคาดหวัง take profit เท่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราดู correction ที่ลึกที่สุดในชุดนี้ก็คือที่ผมระบายตรงนี้นะ เนี่ยชุดนี้ครับ correction ที่ลึกที่สุดคือ นี่ครับตรงนี้หรือเปล่า ขอดูหน่อยครับขออันนี้ลึกกว่า นะครับ แล้ววิธีเก็บก็คือง่ายๆเหมือนเดิมครับ1เท่าครึ่งของจุดล่างสุด เห็นไหมครับ เนี่ยมันชนะมุมมองแล้ว ฝั่งขา sell เนี่ยเริ่มร้อนๆหนาวๆแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันเบรกขึ้นไปแล้วเนี่ย เราก็ตีแนวนอนเลยครับ และพอมันมีแรงซื้อขึ้นไปเปรี้ยงตรงนี้ เห็นไหมครับ พอมันเบรกเส้นตรงนี้เราก็เก็บออเดอร์เลย เนี่ยเก็บออเดอร์ตรงเนี้ยตรงลูกศรเนี่ยเราซื้อขึ้นไปเลย ทีนี้เวลาที่ take profit เนี่ย ก็ถ้าเป็นชุดแรกนะครับ ถ้าเป็นชุดแรกเนาะอันนี้อาจจะเป็น saucer ขนาดย่อมเนี่ย ผมเห็นไหมว่าครับว่า ก็คือระยะย่อครั้งสุดท้ายเนาะแล้วก็ take profit 1เท่า เนี่ยฮะ โทษทีtake profit 1เท่า จะเห็นไหมว่ามันเป็นระยะย่อตรงนี้พอดีเห็นไหมครับ แต่ในความเป็นจริงคือมันคือระยะย่อตรงนี้อีกทีนึงมันคือหูถ้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ take profit ได้อีก1เท่า เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นน่ะการกลับตัว saucer นี่คือเป็นการกลับตัวที่ ไกลมากๆนะครับผมไกลมากๆใครเจอ pattern นี้คือเรียกว่าอยู่กันยาวๆนะครับผมแต่สิ่งหนึ่งที่บอกก็คือเราไม่จำเป็นต้องจำว่ามันเป็น saucer ครับเราจำแค่นี้แค่ว่าโอเคมันหนึ่งเนี่ยเท่าขึ้นชนะมุมเราก็สามารถเก็บออเดอร์ saucer ได้แล้วเพราะในความเป็นจริงคือเราเวลาเราเทรดเนี่ย เราไม่เห็นกราฟหรอกครับว่าโอ้เนี่ยมันคือถ้วยหรือเปล่าไม่รู้เลยว่ามันคือ saucer หรือเปล่าเนี่ยครับไม่รู้เลย เราจะรู้ก็ต่อเมื่อมันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ไม่ต้องจำนะครับว่ามัน saucer หรือเปล่าเราแค่เนี่ยครับเห็นหา correction แล้วก็เทรดเข้าไปนะครับผมโอเคถ้าเกิดว่าใครมี ข้อสงสัยหรืออะไรหรือว่ามาแนะนำกันได้นะครับผมก็ เข้ามาพูดคุยในกลุ่มกันในกลุ่มได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็สวัสดีครับ